ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องยาโมนูพิราเวียโดยเฉพาะเลยนะครับยาต้านโควิดเนี่ยนะครับคำถามไปถึงกระทรวงสาธารณสุขถึงรัฐบาลก็คือว่าอยากทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากหรืออยากทำเรื่องยากให้มันเป็นเรื่องง่ายนะครับ
โอ้ไอ้ที่มันมีความเคลื่อนไหวเรื่องโมนูพิราเวียเนี่ยเพราะว่าพี่ติ่งติ่งข่าววันก่อนอะพูดเรื่องนี้กระทุ้งเรื่องนี้ใช่ปะที่เขาขายกันที่ชายแดนอะ
ติ่งข่าวนี่แค่เศษผงนิดๆที่พูดเรื่องนี้นะครับแต่คนพูดเรื่องนี้มากที่สุดคือคนไข้ฮะคนที่เขาติดโควิดครับคนที่พ่อแม่ก็เป็นหกศูนย์แปดครับและเขาไม่ได้ยาครับและเขาไม่เข้าใจครับและเขาก็หาทางทุกอย่างที่เอาตัวเองชนะให้ได้นะเอาชนะโควิดนะครับไม่ได้อยากเอาชนะรัฐบาลนะครับประเด็นคือฮะประชาชนในแห่ซื้อโมนูกันทั้งชายแดนทั้งฝากหิ้วคุณเห็นไหมฮะมันเป็นกระแสข่าวเลยครับแล้วคนหกศูนย์แปดเนี่ยบ่นกระปอดกระแปดมาตลอดเลยนะครับว่าไปหาหมอก็จ่ายแต่พาราฟ้าทลายโจรยาแก้แพ้แก้ไอนะครับสุดท้ายประชาชนต้องพึ่งตัวเองนะเพื่อจะเอาชนะโควิดอย่างที่ผมบอกคุณไปนี่แหละครับ
ซึ่งทางฝากฝั่งรัฐบาลฝั่งสาธารณสุขก็จะบอกว่ายาเถื่อนมันจะไม่มีคุณภาพนะ
แน่นอนครับคุณหมอพูดนั้นก็ถูกครับแต่ความเป็นห่วงตัวเองของประชาชนนั้นก็ถูกเช่นเดียวกันถูกไหมครับคุณก็จะเห็นนะครับว่าเรื่องระหว่างหมอกับประชาชนเนี่ยมันไม่เคยเจอกันตรงกลางได้ทีเลยนะครับการสื่อสารไม่เคยสำเร็จได้สักทีเลยนะครับคุณหมอบอกยามันไม่ได้หมดนะฮะแต่ไม่ได้แจกทุกคนที่ติดนี่นะครับเป็นคำที่คุณหมอใช้อ้างครับไม่ใช่ทุกคนติดโควิดจะต้องแจกยาฮะแต่เขาถามนะว่าผมเป็นหกศูนย์แปดทำไมไม่แจกผมหมอก็บอกว่าไม่ได้แจกทุกคนนะถ้าคุณยังเขียวอยู่ฮะยาต้องได้รับตามที่แพทย์วินิจฉัยนะครับไม่งั้นคุณกินไปสุ่มเดชนะครับคุณจะดื้อยานี่คุณหมอบอกอย่างนี้นะครับและตอนนี้ก็เลยไล่จับยาเถื่อนนะครับที่นำเข้ามาปนกับขนมนมเนยของอินเดียอะไรพวกนี้จับกันเละเทะไปหมดเลยครับตอนนี้
หลายคนก็เลยบอกว่าทำไมถึงทำเรื่องยากให้มันเป็นเรื่องง่ายไม่ได้ทีเรื่องง่ายๆเนี่ยขยันทำให้เป็นเรื่องยากจัง
นี่สามปีกว่าที่โควิดเข้ามาเนี่ยมันได้สอนรัฐบาลไปถึงไหนบ้างนะครับประชาชนเนี่ยได้รับไปเต็มรักเลยนะฮะนี่ภาษาชาวบ้านเลยนะครับได้ทุกอย่างไปเต็มรักเลยฮะได้ความรู้ฮะได้ความมั่นใจตัวเองได้รู้ว่ากูนี่แหละเป็นที่พึ่งของตัวกูเองนี่คือชาวบ้านนะครับคำถามคือรัฐบาลได้อะไรบ้างจากสามปีนี้เมื่อตอนนำเข้าวัคซีนก็ทีหนึ่งแล้วคุณจำได้ไหมครับประเทศอื่นๆเนี่ยเขาให้เอกชนช่วยนำเข้าเราก็ช้าจะนำเข้าอย่างเดียวนะครับเสร็จแล้วก็นำเข้าซิโนวงซิโนแวคนี่ผมก็ไม่อยากพูดซ้ำนะพูดเพื่อให้เป็นบทเรียนเท่านั้นเองนะไม่ได้พูดซ้ำแผลอะไรเลยนะครับเขาบอกให้เอาเอกชนช่วยนำเข้าฮะมันจะได้มีความหลากหลายครับมันจะได้มีความเร็วในการกระจัดกระจายยาไปฉีดคนนะฮะแล้วมันแบ่งเบาภาระคุณหมอแบ่งเบาภาระกระทรวงแท้ๆนะครับ เรื่องยาก็เช่นเดียวกันคุณเห็นไหมครับถ้าบริหารได้ดีจัดการดีนะฮะคนเขาจะหาไปแห่ซื้อของเสียเงินนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะมันแพงไปถึงเป็นหมื่นแล้วนะครับมันแพงขนาดนั้นเขาก็ยังซื้อทั้งๆที่ซื้อไม่รู้ว่าเถื่อนหรือไม่เถื่อนด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยากรอโรงพยาบาลครับไม่มีใครอยากรอรัฐบาลครับและฟังดูนะฮะโรงพยาบาลพูดรัฐบาลพูดดูดีทั้งนั้นเลยนะครับแต่มันจับต้องไม่ได้เลยครับเนี่ยปัญหา
ก็ดูเหมือนว่าทางรัฐบาลทางสาธารณสุขเขาก็จะแบบว่าตื่นตัวกันมากกับกรณีที่มีการขายโมนูพิราเวียข้ามชายแดนกันแบบนี้หลักๆเขาห่วงอะไร
ครับ ผมว่าตอนนี้รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขควรจะเป็นห่วงที่สุดคือเป็นห่วงความรู้สึกประชาชนครับเวลาเขาติดขึ้นมาแล้วเขาพูดว่าพึ่งไม่ได้แต่หมอก็มาพูดกลับกันไปกลับกันมานะเราควรฟังประชาชนจริงๆสักครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เขากลัวที่สุดว่า เขาผ่านโควิดได้เพราะเขาอึดฮะเพราะเขาช่วยตัวเองฮะรัฐบาลก็ทำของตัวเองไปเรื่อยนะพูดไปเรื่อยป้องกันด้าไปเรื่อยนะครับล็อกนั่นเปิดนี่นะประกาศภาวะฉุกเฉินไปต่อไปนะทำไปนะตลอดชาติก็ทำไปนะแต่สิ่งที่รัฐบาลควรเป็นห่วงที่สุดคือวันหนึ่งที่ประชาชนบอกว่า กูชนะโควิดได้เพราะกูพึ่งตัวเองนี่แหละเราจะถามว่ามีรัฐบาลไว้ทำอะไรครับ
หนึ่งเรื่องที่เราได้ยินบ่อยก็คือเรื่องของการเอายาข้ามชายแดนมาเนี่ยกลัวว่ามันจะไม่มีคุณภาพกับอีกอันหนึ่งก็คือเดี๋ยวถ้ามันเกิดเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวจะไม่มีคนรับผิดชอบเอฟเฟกต์อะไรพี่
คุณอนุทินบอกนะครับว่าโมนูเถื่อนเนี่ยโมนูทั้งหมดเนี่ยเป็นเถื่อนหมดถ้าเกิดไม่ได้นำเข้ามาโดยรัฐบาลนะเถื่อนหมดครับแม้โมนูจะมีสี่ประเภทที่ผมบอกคุณนะที่ผลิตโดยเมิร์กที่เมิร์กให้ license ให้อินเดียผลิตนะครับหรือตัวก๊อปปี้นะครับและตัวสุดท้ายคือก๊อปปี้ของก๊อปปี้นะครับทั้งหมดนี้เถื่อนหมดนะฮะต่อให้เป็นของจริงก็เถื่อนเพราะว่าไม่ได้นำเข้ามาโดยรัฐบาลไทยคุณเข้าใจไหมครับตอนนี้พี่หนูก็เลยบอกว่า คุณไปซื้อมาเนี่ยไม่รู้ว่าคุณจะเจอเถื่อนเบอร์ไหน ถ้าคุณไปเจอเถื่อนเบอร์สี่เบอร์สามเนี่ยเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมาไม่มีใครรับผิดชอบคุณนี่คือพี่หนูนะครับคนอื่นๆก็บอกว่าไม่ซื้อไม่ได้ฮะไม่ซื้อแล้วมันหาไม่ได้ครับเหมือนกับที่อาจารย์เจษฎาบอกว่าต้องซื้อมาให้ญาติไว้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดลงปอดขึ้นมาเนี่ยนะไปหาโรงพยาบาลแล้วไม่มีมันขาดแคลนขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลบอกมีแต่ชาวบ้านเข้าไปแล้วไม่มีเนี่ยนะครับเอาชีวิตรอดไว้ก่อนดีกว่านะครับและโมนูเนี่ยนะครับมันมีเอฟเฟกต์มันเอฟเฟกต์ก็น้อยกว่าฟาวิพิราเวียมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลเชื่ออย่างหนึ่งประชาชนทั่วไปเชื่ออย่างหนึ่งแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าตรงไหนมันคือความพอดีนะครับ
แปดหมื่น เม็ดวันนี้เป็นยาเถื่อนต้องเอาไปทำลายแต่เห็นบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะพิจารณาให้ขายในร้านขายยาแล้วนะคะ
ก็นี่แหละครับผมถึงบอกว่าประชาชนทั้งหลายเนี่ยเป็นที่พึ่งของตัวเองนะพี่น้องบุญไปเถอะครับพี่น้องพยายามหาซื้อตามออนไลน์สุดท้ายรัฐบาลก็มองเห็นผมพยายามพูดให้ฟังว่ามันขาดแคลนมันหายากเขากลัวไม่ใช่ว่าหมอบอกไม่ขาดแคลนแต่เขากลัวว่าเขาจะไม่ได้อย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหมฮะ ต่อไปนี้นะครับสบคจะพิจารณาในอาทิตย์หน้าแล้วนะครับว่ายาพวกนี้อาจจะให้ขายได้ตามร้านขายยาทั่วไปแล้วนะครับแต่ต้องให้หมอเป็นคนสั่งนะครับไม่ยากหรอกครับก็ไปหาหมอนะครับเราก็หาหมอหมอก็จะสั่งให้เรานะครับตราบใดที่โรงพยาบาลไม่ได้จ่ายให้เราเองเนี่ยนะครับเรามีเงินเราก็ซื้อได้ถ้าเราต้องหานะครับแต่ถ้าเกิดหมอว่าต้องกินแต่ยาหมดอันนี้ตัวใครตัวมันนะครับ
เอ้ยหลายคนคงถอนหายใจยาวๆนะพี่เราอยู่กับโควิดมาหลายสายพันธุ์หลายซีซั่นสรุปบทเรียนหน่อยว่าโควิดซีซั่นนี้คนไทยได้อะไร
สิ่งที่คนไทยได้นะครับก็คือว่า ทุกวันนี้นะครับคนไทยรู้วิธีจะสู้โควิดด้วยตัวเองคนไทยรู้จากวิธีการเอาชนะเศรษฐกิจที่มันแย่ๆด้วยตัวเองนะต้องอดทนด้วยตัวเองนะครับและสุดท้ายผมว่าคนไทยเนี่ยนะครับตอนนี้จะเป็นหมอกันหมดแล้วนะครับรู้ไปทุกเรื่องนะครับ